อีก มาชมกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญครับ นี่ครับ เป็นของหลวงปู่ศิลาครับ ได้มาวันเดียวกัน รุ่นรวยครับ เสียดายลืมเอาตลับมานำครับ ฟ้าวขึ้นรถโพด และลืมเอาตลับมานำ ได้แต่เหรียญที่อัดกรอบมาแล้ว ลืมตลับครับ มีคาถากำกับอย่างดี ได้มาอย่างพร้อมกับฝ้ายมัดแขนหนึ่งเส้นกับเหรียญเรา นี่ครับ งาม นี่ครับ แต่ว่าสิบ่ชัดเจนจักหน่อย เพราะว่าอยู่กลางทุ่ง อยู่หน้าโคก อยู่บ้านไม่สะดวกถ่าย แล้วมาถ่ายอยู่หน้าโคก นี่ครับ รุ่นรวย รวยคำเดียว อยู่ใต้หน้าฐานนั่ง รวยอย่างเดียว เนื้อผงครับ งาม เนื้อผง เนื้อว่าน แจ่ม สวยสุดๆ พร้อมกับซอง คาถากำกับ นี่ครับ งามแต่แนว เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ ของหลวงปู่ศิลาครับ รุ่นพลิกแผ่นดินครับ พลังพุทธคุณน่าจะเหนือกว่าพลิกชีวิตครับ เพราะสองกำลัง ยกกำลังสองเกจิเลย รุ่นนี้เพิ่นสร้างมาพร้อมกับ <coughs> พระอาจารย์สุริยันครับ วัดวังน้ำเย็น สององค์เพิ่น นะครับ มาชมกันเลยครับ แบบจะๆ นี่คือด้านของพระอาจารย์สุริยัน วัดวังน้ำเย็น ด้านนี้จะเป็นหลวงปู่ศิลา ของแท้ออกจากวัดครับ อย่างแจ่มเลย นี่ อันนี้เป็นซองเพิ่นครับ มาชมมาเบิ่งตะกรุดของหลวงปู่ศิลานะครับ งามครับ แต่ไม่แกะครับ อยู่หน้าโคก โคกครับ อยู่บ้านไม่สะดวกถ่าย เลยมาถ่ายอยู่หน้าโคก อยู่ป่าอยู่ดงครับ มีบทพระคาถาลาว ใส่ซองอย่างมาตรฐานเลย แจ่มเลยครับ สาธุ งาม แจ่มอย่างแจ่มอย่างแจ่ม คันถือไปเป็นหมื่นก็หมดเป็นหมื่น ของงาม มีแต่ของคักๆ ในซองก็อาจจะเป็นรูปครับ กำไลแขนปู่ศิลาครับ บูชาไหม เท่าพ่อกับเท่าแม่ มีตะกรุด มันก็อักขระแจ่มๆ แต่บ่แกะครับ ให้พ่อกับแม่ คนละหนึ่งเส้นครับผม ของแท้จากวัดครับ ดูหลวงปู่ด้านใน เนื้อตวง หลวงปู่ศิลา เนื้อตวง ตะกรุดได้มาใหม่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อ พระอาจารย์ทองคำหรือว่าเสียงคำนี่แหละ ได้มาเมื่อเช้าครับ พุทธคุณไม่ต้องบรรยายครับ เย้